Happy Shortcut ในวันนี้นะคะ ถ้าวันนี้คุณอยากเป็นคนสำเร็จสิ่งใดที่คุณคิดและคุณเชื่อว่าคุณทำได้ คุณมั่นใจว่าคุณทำได้ แต่คนรอบข้างของคุณ คนที่คุณรัก คนที่คิดว่าเขาหวังดีกับคุณ นั่นคุณไม่ต้องเชื่อนะคะ ถ้าคุณมั่นใจว่าสิ่งนั้นคุณเชื่อมั่นว่าคุณทำได้และมันจะเกิดประโยชน์แน่ๆ ถ้าคุณทำสิ่งนั้น ความที่เขาบอกว่าทำไม่ได้ เป็นไปไม่ได้หรอก นั่นเป็นความเชื่อของเขาค่ะ ในวันนี้ถ้าคุณเชื่อสิ่งไหนและสิ่งนั้นเกิดประโยชน์แน่นอนในความรู้สึกของคุณ คุณลงมือทำไปเลยค่ะ เพราะถ้าเกิดมันสำเร็จนั่นคือคุณได้ผลลัพธ์ในสิ่งนั้น แต่ถ้ามันไม่ มันไม่ประสบความสำเร็จ มันคือความล้มเหลว ความล้มเหลวนั่นคือการทดลองค่ะ การทดลองจะทำให้คุณแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น เป็นการเรียนรู้ เรียนรู้ เรียนรู้ เมื่อคุณเรียนรู้มากพอนะคะ คุณก็จะเกิดความมั่นใจที่จะไปต่อ